ครับกลับมากับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปืนแก๊ป พลาสติกนะฮะอ่า ผมเนี่ย ใส่แก๊ปมาละ ก็ ทำไมฮะ ที่จะใส่ หักตรงนี้ ก็ใส่ได้เลย ใส่มันแน่นๆนะฮะอ่ะ นี่ผมจะทำการปิดให้มันแน่นๆนะฮะอ่ะ ตอนนี้ ก็ทำการใส่แก๊ปมาอ่ะแต่ผมจะยิงอะ โอ้โหเนี่ยเนี่ยมันดังฮะลูกโม่นะดังมาก ก็ยิงอีกทีหนึ่ง โห เอาควันเมื่อกี้ ยิงครับ โอ้โหมันดังแค่นี้ฮะมา ก็ ตัวนี้นะครับรุ่นแปดแปดนะฮะ ตัวนี้คือลูกโม่รุ่นแปดแปดประมาณยาว ใครอยากให้ผมลงปืนแก๊ปอันไหนก็มาบอกผมได้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย